นี่ไงมีชิงช้าชิงช้าไม่มีแล้ว
นี่ไก่พันธุ์อะไรเนี่ย ขนฟูฟ่อนเลย ที่พักไก่
ลื่นนะ
สูงมากขนเขา ไปหนูจะไปล้างมือก็ไปไปลูก ออกทางนู้น
ไข่เป็นไงไข่ปลอม
ไก่ข้างในเป็นไข่อะ
ให้อาหาร
แต่ข้างในมันเป็นข้าวเปลือก
ไอไก่ตัวนี้ทรงโมฮอคเนี่ย
ไก่ก่อน
เอ้า
เนี่ย
ยิ้ม
มันนึกว่า
มันมาหาเองอ่ะ
คนน่ะจะมาให้อาหารเนี่ย
ก็ให้ได้ไง
20ไปอะไรให้ไหมล่ะ
ข้างในมันข้าวเปลือกเหรอ
เขาเขียนไว้หรอว่า20
ก็นะป้ายดำๆนะ
อ๋อ
น้องไก่ ข้าวเปลือก
แต่เปื้อนมือเลยละ จะให้ไหมล่ะให้ตังค์ไป
พ่อว่าล่ะ
ก็จะให้ไง
พ่อไปให้กับหนูได้ไหม
ดูที่ไก่มันจะมารุมเปล่า
น้องไก่นี่น้องไก่
เออไก่จะมารุมเปล่า เนี่ยไข่มาแล้ว นั่นแหละสองอันก็ได้
พ่อ
ฮะ
ในนี้มีอะไรอ่ะ
ข้าวเปลือก
เนี่ยไปให้ตรงลานตรงเนี้ยหญ้าเนี่ย
ไปนู่นตรงนู้น
เฮ้ยขี้โคลนตรงเนี้ยเดินตามทาง
เดี๋ยวมันมารุมเลยเหอะ
นี่เปิดได้ป่ะ
เดี๋ยวหก
เปิดได้
เดี๋ยวหก
อืม
เราอ่ะ
ไก่เธอ
เนี่ยถือไป นี่มาแล้วมาแล้วอะไร
ไก่ได้ยิน
มาแล้ว
โรยดิ
นี่ไงอะไรละโยนให้มันดิ
ตาบอด
ใกล้จัดอีกใกล้จัด
มันอิ่มแล้วเปล่า
มันมาทำไมอย่างนั้นนะ
อ๋อนี่ไง
จิกมือ ชะงนไก่ชะงน มึงเก็กเอายังไง
นอกจากรูปร่างจะอัปลักษณ์แล้วสมองยังอัปลักษณ์อีก
โอ้ย
จิกมือ
โอ้
เนี่ยไปทางนู้นเลย
หัว ฮะหัวสมองก็ไม่ดีเหรอจ๊ะ
เหมือนไอ้นั่นน่ะเฮเฮอะ
ฮะ ตัวพิการแล้วสมองก็พิการ ตาย เซ็งเลยเนาะชีวิต
ไปกินดิ
เซ็งมากชีวิตงงอยู่ งงอยู่ไม่รู้จะยังไง เอา ไป กว่าจะได้กินงงอยู่ครับ
นี่อันนี้ไก่
ไหนพ่อ
ไม่ได้ละ
นี่ถ่ายรูป
เออ
ไอ้ตัวดำ
มากินข้าวเปลือกเร็ว
มันคงอิ่มแล้วมั้ง
โอ้ยคนนั้นปูฟอดเลย
เหมือนว่าโดนใดมา
อะไรตัวนั้นงงอยู่มันกินแล้วนะ
เหมือนเฮมาก แบบงง
หันอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนช็อตมาหรือเปล่าเลยนะ ไก่
ดูตรงโน้นอีกทรงหนึ่ง
ลบหน่อย
ไปเลยครับพี่
มาเต็มแล้วนะ
เดี๋ยวมันมา ให้ไปเลยให้เยอะๆไปเลย
ไม่เป็นไรแล้วก็ให้เถอะ
เนี่ยให้ตรงนี้ดิไปให้ไกลๆทำไมอะ
จะได้อยู่ไกลๆเรา
ใกล้ๆทำไมอะ
ดำดำสี
เนี่ยโปรยตรงนี้มันก็ได้อะไร
สีนี้อ่ะ
ไม่ลง